พัฒนาถุงมือสร้างสัมผัสเทียมสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อด้วยการเล่นเกมโดยใช้เซ็นเซอร์และเทคโนโลยีสร้างสัมผัสเทียม เพื่อให้ผู้ใช้สามารถฝึกการใช้งานมือและนิ้วด้วยการเล่นเกม ถุงมือสามารถสร้างแรงต้านจากมอเตอร์รวมไปถึงระบบของถุงมือสามารถบันทึกและรายงานข้อมูลได้ น่าสนใจของสินค้า หนึ่ง ถุงมือสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของมือ มีราคาถูก มีประสิทธิภาพเข้าถึงได้ง่าย สอง มีการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติเพื่อนำมาประเมินสถานะ สาม ถุงมือมีโหมดการเล่นสองแบบคือโหมดกำมือและโหมดตีมือ เพื่อการฝึกกล้ามเนื้อมือและแขนให้มีประสิทธิภาพ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง ผู้ที่มีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือมีภาวะทางระบบประสาทที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของมือและนิ้ว สอง คือช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของบุคคลที่มีภาวะทางระบบประสาทที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของมือและนิ้ว สาม คือกลุ่มคนทั่วไปที่ต้องการเข้าถึงตัวถุงมือ วี อาร์ ในราคาที่จับต้องได้และมีประสิทธิภาพที่ดี
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการวิเคราะห์ตลาดนะคะ โดยจะใช้ สี่ พี นะคะ เข้ามาช่วย ก็คือ หนึ่ง นะคะ ผลิตภัณฑ์หรือว่า Product นะคะ ในสำหรับผู้ใช้งานนะคะ เราก็จะใช้ถุงมือเนี่ยเข้ามาบำบัดแทนการบำบัดแบบเดิมๆนะคะ เพื่อให้มีแรงจูงใจในการบำบัดมากขึ้น ส่วนผู้ใช้งานระบบนะคะ ก็คือเราจะมีการบันทึกข้อมูลแบบอัตโนมัตินะคะ เพื่อรายงานข้อมูลได้ทันทีค่ะ แล้วก็ถ่ายหรือราคาก็คือต้องเหมาะสมกับตลาดและผู้ใช้งานค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ก็คือสามารถสื่อสารกับลูกค้าให้เข้าใจง่ายขึ้น ควรมีการใช้โฆษณาหรือสื่อทางช่องทางออนไลน์มากขึ้นค่ะ แล้วก็ place นะคะ หรือว่าสถานที่เนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่าย และมีความสะดวกสบายสำหรับลูกค้านั่นเองค่ะ
การวิเคราะห์การเงิน งบประมาณ แบ่งเป็นสี่ส่วน สินทรัพย์ ค่าใช้จ่าย ทุน หนี้สิน สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมด งบลงทุนถ้าผลิต สิบ คู่จะตกอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาท ส่วนถ้าเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะตกอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท แผนการดำเนินงาน หนึ่ง การกำหนดเงื่อนไขการทดสอบการฝึกกล้ามเนื้อมือ สอง คือการออกแบบตัวโปรแกรมที่ทำงานพร้อมกัน สาม คือการเขียนโค้ดควบคุมระบบถุงมือและออกแบบเกม สี่ ทดสอบแต่ละองค์ประกอบให้เข้ารวมกัน ห้า คือการนำองค์ประกอบทั้งหมดมาผสานรวมกันและทดสอบความถูกต้อง หก คือทดสอบอินเทอร์เฟซของผู้ใช้เพื่อประเมินประสิทธิภาพของระบบ เจ็ด ก็คือการทดสอบใช้งานและแก้ปัญหาใดๆที่อาจจะเกิดระหว่างการปรับใช้
ค่ะ Business Model นะคะ เราจะเริ่มจากการขายตรงไอเดียธุรกิจของตนเองก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำข้อตกลงที่ได้รับอนุญาตนะคะ หรือว่า license นั่นเอง แล้วเราก็จะไปขอเงินทุนและความร่วมมือจากโรงพยาบาลหรือสถานกายภาพบำบัดค่ะ แล้วเราก็จะขอความร่วมมือกับบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญต่อ ก็การหาแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการนะคะ มีไอเดียที่สามารถไปเสนอเพื่อหาผู้ร่วมทุนได้ค่ะ ก็คือเงินทุนและความร่วมมือนะคะ จากโรงพยาบาลหรือสถานกายภาพบำบัดที่ต้องใช้ถุงมือนั่นเองค่ะ แล้วก็ความร่วมมือกับบริษัทเครื่องมือแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญค่ะ แล้วก็มีไอเดียเขียนเขียนแผนธุรกิจนะคะ เพื่อขอกู้เงินจากธนาคาร เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับเงินกู้มากยิ่งขึ้นค่ะ